สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC กับคอนเทนต์ของเกม CABAL M กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่คอนเทนต์สิ่งที่สายฟรีควรรู้และควรทำนะครับซึ่งผมคิดไว้ว่าน่าจะประมาณ 10 ข้อนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นทั้งทริคแล้วก็การแนะนำนะครับคือจะทำหรือไม่ทำก็ได้ หรือว่าจะเป็นการบอกช่องทางอีกช่องทางในการทำเงินอะไรนะครับผมซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลที่ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่สายฟรีนะครับทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันหมดเลยนะครับก็มันจะมีอะไรบ้างนะครับสำคัญยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อเลยนะครับแน่นอนนะครับผมสำหรับในเกมนี้นะครับข้อแรกเลยก็คือสามารถรับใบดันฟรีได้วันละครั้งนะครับจากการทำ quest จาก NPC O'Connor คนนี้นะครับ NPC คนนี้นะครับจะมี quest ที่เราสามารถรับใบดันฟรีได้วันละครั้งนะครับซึ่งจะมีใบดัน125นะครับทั้งในส่วนของ125แมลง125เข็มทิศนะครับ135ส้ม135เขียวนะ120 130นะครับผมซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับวันละครั้งนะครับซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ support นะครับผู้เล่นทุกคนได้ค่อนข้างเยอะนะครับคือเราสามารถเลือกใบดันที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับไปลงได้คืออย่างน้อยมันเป็นของฟรีนะครับเหมาะสำหรับช่วงเริ่มต้นแบบเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งระยะเวลาของไอเทมชิ้นนี้นะครับจะมีระยะเวลา 24 ชั่วโมง คือมันจะมีเวลา 1 วันนะครับเราต้องใช้ภายใน 1 วันเท่านั้นนะครับสมมติผมรับวันนี้เนี่ย 10 โมงครึ่งผมก็ต้องใช้ไอเทมชิ้นนี้ก่อนพรุ่งนี้ 10 โมงครึ่งนั่นเองนะข้อที่ 2 ก็คือการเลือกลงดันสำหรับสายฟรีครับในเกมนี้ครับผมหลายๆ dungeon นะครับมันจะมีกล่องที่เรียกว่ากล่อง 5 รอบนะครับซึ่งผมมองว่าสำหรับผู้เล่นสายฟรีหรือว่าใครที่อยู่ในช่วงตั้งต้นเริ่มต้นเนี่ยแนะนำให้ลงดันแบบกระจายความเสี่ยงโดยการที่ลงดันให้ครบ 5 รอบในหลาย ๆ ดันนะครับยกตัวอย่างเช่น อย่างในส่วนของดัน135เขียวนะครับถ้าเราลงครบ 1 รอบเนี่ยเราจะได้การันตีหินขาว 1 เม็ดนะครับลงครบ 2 รอบเราจะได้ใบดันคืนนะครับ3รอบเนี่ยเราจะได้แต้มชื่อเสียงนะครับ5รอบเราจะได้กล่องถูกไหม135ส้มก็เช่นกันนะครับจะอยู่ใน loop เดียวกันนะครับ หรือแม้กระทั่งดันอื่นๆนะครับ ที่มันลงง่ายกว่านั้นนะครับก็คือดัน 95 นะครับดัน 95 นะครับถ้าเราลง 1 ครั้งวันละรอบนะครับเราจะได้กล่องสุ่มเงิน 1 กล่องนะครับซึ่ง มันก็อาจจะไม่ได้เงินเยอะอะไรมากมาย แต่ว่าผมมองว่าเราลงดันแล้วเราได้ค่าดันคืนนะครับของในดันที่เหลือคือกำไรนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไปเล่นสายฟรีหรือว่าผู้เล่นที่แบบกำลังเริ่มต้นใหม่นะครับในช่วงต้นเกมนะครับให้เราเลือกลงดันนะครับที่มันมีการกระจายความเสี่ยงในมองนี้นะครับเช่นเนี่ยอย่างดัน 120 นะครับ Illusion Castle Underworld เนี่ยลง 1 รอบเราได้กล่องสุ่มเงินใช่ไหม2รอบเราได้ใบดันคืนนะครับ5รอบเราได้กล่องดันอีก 1 ครั้งนะครับซึ่งความหมายของผมก็คือว่าให้กระจายนะครับไปลงใบดันต่างๆนะครับที่1เลยต้นทุนไม่แพง 2 คือมีกล่องการันตีนะครับผมและหลังจากที่เราลงดันได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นที่บางคนผมว่าอาจจะลืมแล้วด้วยซ้ำนะครับเราสามารถนะครับนำแต้ม DP ที่เราได้จากการจบดันเนี่ยมาสุ่มครับแลกของที่ DP Exchange NPC ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งของรางวัลในกล่องเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ คือเราอาจจะเลือกแบบเป็น EXP ปีกก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอา DP มาลุ้นในส่วนของ Safeguard ก็ได้นะครับ หรือจะแลกในส่วนของ Buy Off ก็ได้นะครับ คือเรามีโอกาสได้ Buy Off แบบ พวก amp พวก rate จากไปพวกนี้ด้วยนะครับ max rate อะไรเงี้ยจากกล่องพวกนี้ก็มีนะครับหรือว่าจะแลกแต้มคลาสชื่อเสียงจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ DP เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่หลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะลืมแล้วก็ไม่ได้ทำมันนะก็คือถ้าลงดันเสร็จแล้วก็นำแต้ม DP มาแลกที่นี้ด้วยนะครับจะได้ไม่เสียฟรีนะ แล้วก็มันจะพ่วงต่อมาอีกนิดนึงก็คือทุกครั้งที่เราจบดันนะครับมันจะมีกล่องนะครับของไอหลอดเขียวๆใต้ชื่อตรงนี้นะครับไอหลอดกิลเนี่ยเวลาเราตั้งตัวละครหลักของกิลนะครับซึ่งตัวนี้คือผมทำไปแล้วตัวละครนี้ผมทำให้ดูไม่ได้แต่ว่าคือข้อสำคัญคืออย่าลืมนะครับตั้งตัวละครที่เราเล่นเป็นประจำเนี่ยเป็นตัวละครหลักของกิลนั้นๆนะครับมันจะสามารถนะครับที่จะรับของรางวัลนะครับจบดันตรงนี้ได้นะครับซึ่งเราจะสามารถเข้ามารับนะครับของรางวัลที่เพื่อนๆของเราเนี่ยแชร์ทิ้งไว้นะครับก็คือเรากดตรงหัวข้อกิลนะครับแล้วก็ guild treasure ตรงนี้นะครับแล้วสามารถกดรับได้เลยนะครับซึ่งตรงฝั่งขวามือตรงนี้นะครับจะมีกล่องที่เป็นกล่องทองแบบโบนัสด้วยนะครับไอ้2อย่างนี้นะครับดียังไงเนี่ยคืออันแรกนะครับ มันเป็นการรับไอเทมแบบเยอะมากๆถูกไหมซึ่งในนี้หนึ่งในนั้นนะครับจะมีโอกาสที่เราจะได้ใบ rate หรือว่าใบ amp ใบคีพวกนั้นด้วยนะครับตรงนี้โอกาสออกมาน้อยแต่มีนะครับส่วนไอ้กล่องทองกล่องนี้นะครับมันมีโอกาสที่เราจะได้ของ rare เช่นกันนะครับ คือของ rare มันเยอะมากๆแต่ว่าโอกาสมันน้อยหน่อยแต่ว่าอย่างที่บอกครับคือของฟรีเนี่ยเราเข้ามารับทุกวันเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงดันกิลครับตัวดันกิลเนี่ยแต่ละกิลเนี่ยเขาก็จะตกลงเวลาในการลงกันชัดเจนใช่ไหมว่าแบบจะลงกี่โมงอะไรยังไงแต่ว่า dungeon guild ครับมันจะได้ของรางวัลที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างในช่วงเริ่มต้นเนี่ยครับคือของรางวัลจากดันกิลนะครับมันจะสามารถนำมาแลกพวกยา potion พวกอะไรพวกนี้ได้นะครับคือมันจะให้เป็นตัว Token of Unity มานะครับซึ่งเจ้าตัว Token of Unity เนี่ยราคาในตลาดเนี่ยมันค่อนข้างโอเคนะครับคือมันสามารถขายได้อย่างยกตัวอย่างผมมีอยู่ 9 อันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ราคา 39M นะครับคือเราสามารถขายได้เรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเราเป็นผู้เล่นที่ยังไม่รีบนะครับใช้ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถลงดันกิลทุกวันแล้วก็นำมาขายได้ก่อนนะครับเพื่อปั้นเงินในช่วงแรกนะซึ่งนอกเหนือจากนั้นนะครับทุกครั้งที่เราลงดันกิลเนี่ยมันจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ ID เนี่ยผมไม่ได้ลงมานานแล้วแต่ว่าเราสามารถรับรางวัลเพิ่มเติมได้ตรงนี้เช่นกันนะครับส่วนอย่างสุดท้ายนะครับที่สายฟรีควรทำนะครับใน 1 วันก็คือการทำ quest นะครับผมที่ Craft Merchant ตรงนี้นะครับคือตรงนี้มันจะมี quest หนึ่งนะครับที่เราสามารถรับนะครับเพื่อแลกกับโทเค็นในการ craft ของได้นะครับก็คือ New Material Development นะครับ quest นี้นะครับเขาจะให้นะครับเรานำ upgrade Core Highest นะครับ3เม็ดมา craft นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราเอา upgrade Core Highest นะครับ3เม็ดมา craft นะครับที่ NPC ตรงนี้นะครับเมื่อเรา craft เสร็จแล้วนะครับเราสามารถส่ง quest ให้เขาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับและเขาจะให้ของรางวัลนะครับเป็น Coal Token นะครับซึ่งถามว่า Coal Token นี่สำคัญยังไงนะครับ Coal Token นะครับเป็นไอเทมสำคัญสำหรับการปลดเงื่อนไขในการ craft ไอเทมชิ้นต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น Stain Clone เนี่ยถ้าผมจะ craft เซตนี้นะครับผมใช้ Coal Token 1อันในการปลดล็อกแทนเงิน 10M ได้เลยนะครับคือ Coal Token นะครับมันสำคัญจริงๆสำหรับคนที่ มองไปถึงอนาคตสำหรับการที่เราจะเปิดแต้ม craft อะไรต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยผมมาให้ดูตรงแต้ม 5,000 นะครับ ถ้าเราจะ craft ในส่วนของ charm อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถใช้ show token เนี่ย 15 อันนะครับแทนเงิน 300M ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าผู้เล่นสายฟรีเนี่ยถามว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้มา craft ของพวกนี้ไหมผมมองว่ามีนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงท้ายๆ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราสะสมพวกโทเค็นพวกนี้ไว้เยอะนะครับ มันก็จะประหยัดเงินตอนที่เราจะใช้นะครับในการ ปลดล็อกนะครับไปได้ค่อนข้างพอสมควรนะ แล้วก็ข้อมูลที่เหลือในคลิปนี้นะครับ มันจะไม่ใช่สิ่งที่ควรทำแล้ว แต่จะเป็นการแนะนำแล้วนะครับว่าสายฟรีเราทำอะไรได้บ้างนะครับ คืออย่างแรกแหละแน่นอนนะครับ คือถ้าเราเป็นสายฟรีเนี่ยคือเราต้องขยันในการลงดันถูกไหมคือผมอยากยกตัวอย่างให้ดูกับคุณประทองในกิลเรานะครับ คุณประทองเนี่ยแกเป็นผู้เล่นสายฟรีที่ทุกวันนี้เนี่ยของแกไปไกลมากๆนะครับ คือ เรียกได้ว่าของหลักแสนไปแล้วอ่ะกับการที่แบบแกแทบจะไม่เติมเงินเลยนะครับ แต่เน้นความขยันเข้ามาแทนนะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าแบบสายฟรีซื้อหยวนได้ยังไง ถ้าเป็นสายฟรีแล้วแบบจะซื้อเมี่ยมซื้อหยวนได้ไงนะครับ จริงๆแล้วนะครับคือคุณไม่ต้องเติมเงินนะครับ คุณก็สามารถทุ่มเวลาไปกับเกม แล้วก็สามารถที่จะซื้อของในเกมที่เป็นของ cash ได้นะครับ คือในเกมนี้นะครับข้อดีของมันคือเวลาเราซื้อของใน cash shop เนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนนะครับเขาจะใช้เป็นเงิน gem นะครับเขาไม่ได้ใช้เป็นเงินบาทนะครับ เงินบาทเดียวที่ใช้ก็คือการแลก gem ถูกไหมซึ่งเวลาเราซื้อแบบพวกแพ็กเกจ starter pack อย่างเงี้ย silver pack gold pack VIP package อย่างเงี้ยเราจะใช้เป็นเงิน gem หมดเลยเห็นป่ะซึ่งความสำคัญของมันก็คือตรงนี้ครับ อย่างหยวนอย่างเงี้ยแพ็กเกจเนี้ยอยู่ที่1,300 gem ใช่ป่ะหยวนกับอาริเนลอยู่ที่2,200 gem หรือถ้าเราจะซื้อแค่หยวนอย่างเดียวนะครับเนี่ยหยวนอย่างเดียวก็อยู่ที่700 gem ถามว่าถ้าเราไม่เติมเงินเราจะใช้พวกนี้ได้ยังไงนะครับใช้การฟาร์มยังไง คือเวลาเราขายของในเกมนะครับคือตอนนี้นะครับมันจะสะดวกกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกขายของเป็นราคา gem ได้แล้วนะครับนี่เห็นป่ะคือโอเคแหละของบางอย่างมันขายเป็น gem ไม่ work เพราะว่ามันมีน้อยหรือว่ามันถูกนะครับคือไอเทมบางอย่างครับถ้าราคา gem มันสัมพันธ์กับราคา M นะครับมันจะมีคนรับอยู่เสมอนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ Ice Stone นะครับเห็นไหมผู้ชม 1 กองอยู่ที่ 80 gem นะครับ1กองใหญ่ถ้าเป็นราคา M เนี่ยจะอยู่ที่ 140M นะครับถ้าเป็นราคา gem อยู่ที่ประมาณ 80 gem นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสามารถนะครับเลือกได้ 2 แบบเลยคือ1นะครับเราสามารถที่จะฟาร์มนะครับไอเทมชิ้นเหล่านี้คือมันเป็นดันที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับเพราะว่าให้ลงมาฟาร์มนะครับยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งก็คือที่มันแพงขึ้นมาหน่อยก็คือ Earth Stone นะครับ Earth Stone เนี่ยกองหนึ่งประมาณ 2-300M ใช่ไหมถ้าเราฟาร์มนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะขายเป็น gem นะครับต่อ 1 กอง หรือขายเป็น M ต่อ 1 กอง แต่ถ้าใครที่แบบลงดันไม่ไหวนะครับไม่สามารถลงดันได้คือแบบดันมันโหดไป เราก็ไปฟาร์มดันธรรมดาปกตินะครับแล้วเราเลือกที่จะขายหินขาวตามปกติก็ได้นะครับ อย่างหินขาวตามปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่2 gem ใช่ไหมคือผมไม่ชัวร์หรอกว่า2 gem เนี่ยขายออกไหมแต่ว่าถ้าเราในทางกลับกันครับถ้าเราขายไอเทมเป็นราคาแบบ ALZ ตามปกตินะครับเราก็ขายนะครับเป็นราคาตามปกติ แล้วเราก็สะสมเงิน M เนี่ยประมาณ 2-300M เมื่อกี้ใช่ไหมไปซื้อไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับที่ราคาแพงๆแล้วตั้งขายเป็น gem สำหรับคนที่สนใจคือเราสามารถที่จะโข่งตะโกนนะครับขายได้ด้วยซ้ำนะครับยกตัวอย่างเช่นไอเทมบางอันเนี่ยคือเรามีคนต้องการรับอยู่ที่ 2,000M อย่างเงี้ยสมมุติเฉยๆนะครับมีคนรับอยู่ที่ 2,000M แล้วแบบ เขาอาจจะมีคนที่สนใจในราคา gem ด้วยก็ได้นะครับ สมมุติมันมีคนโขงมาว่าแบบรับ item ชิ้นเดียวกันเนี่ยสมมุตินะครับ 1,000 gem แล้วเราโอเคกับการ trade ในเงินทำนองนี้ใช่ไหมเราก็เอาเงิน M ที่เรามีเนี่ยไปซื้อของชิ้นนั้นๆนะครับแล้วก็ขายเป็นเงิน gem ให้กับคนที่สนใจ เช่นกันนะครับในทางกลับกันนะครับ สมมติผมมีเงินผมฟาร์มได้เงินมา1,000 M แล้วแบบผมมีเงินใช่ป่ะผมก็เอาเงินไปซื้อ Earth Stone นะครับแล้วผมก็เอา Earth Stone เนี่ยไปขายให้กับคนที่เขาสนใจหรือว่าคนที่เขาโข่งรับนะครับแล้วเราก็จะได้เงินเป็นตัว gem มาพอเราได้เป็น gem มาปุ๊บเราก็เอา gem ที่เราได้มาเนี่ยไปซื้อหยวนหรือว่าไปซื้อพรีเมียมได้นะครับอันนี้คือวิธีซื้อของ cash สำหรับสายฟรีที่ไม่ต้องเติมเงินนะครับเพราะว่า item cash บางอย่างอย่างที่บอกครับมันต้องซื้อจากหน้า shop เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้เติมเงินเลยเนี่ยเราก็ยังฟาร์ม gem ได้อยู่นะครับเราก็ยังหา gem ได้อยู่นะครับอันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ trick สำคัญสำคัญที่อยากจะฝากไว้นะสำหรับคนที่เป็นสายฟรีแล้วแบบไม่รู้จะซื้อหยวนยังไงนะครับอันนี้มีคนเป็นปัญหานี้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ข้อสำคัญนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีแบบเริ่มต้นนะครับคือถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงการตีบวกนะครับอันนี้แนะนำจากใจนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย